เสียงใครเคาะประตูโอเน่อะเดินเล่นมาอย่างนี้เหรอถุงมือ
ไม่ได้ใส่
เฮ้ย
หืม
โอ้โหเดินเล่นน้ำแข็งมา เย็นไหม หนาวไหมลูก ไม่วะสันไม่วะสันเอ้ย หนาวนิดเดียว โอ้ย <laughs> รอฝรั่งน้อยมาแล้วก็วิ่งเล่นลงไปข้างล่าง เออโหมาใส่ถุงมือนะถุงมือมีไม่ใส่ใส่กระเป๋าอะสั้นเอามือแดงหมดแล้ว เออยายยายทำกับข้าวรอเสร็จแล้วน่ะ อุ้ย อย่านะอย่านะ อย่านะควงเข้าบ้านนะอย่านะอย่านะ เซ่ เออ ไปหากินข้าวก่อนฝรั่งน้อยมาแล้วค่อยลงไปเล่นดูมือแดงหมดแล้วนะเดี๋ยวมาควงดูมือ เฮ้ยเล่นได้อยู่ใช่ปะ
ได้อยู่
เออเดี๋ยวค่อยไปกวาดเดี๋ยวค่อยเดินลงไปโอเค
เขาจะกวาดทิ้งไหมอ่ะ
อืมเอาเลยให้เข้าบ้านหนาว
เอาไว้ตรงนี้
เอาไหม <laughs> เออโอเคอะไรเข้ามา
แล้วก็เขียนไปละห้ามจับ
ห้ามจับมันก็ละลายอยู่ดีอ่ะกระจกร้อนอ่ะ